สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นปฏิบัติการที่ 4 การทำป้ายข้อมูล Label ขั้นตอนแรกให้คลิกขวาที่แถบ menu bar แล้วเลือก Labeling จะได้แถบเครื่องมือ Labeling มานะคะ ต่อไปให้เลือกที่คำสั่ง Label Manager จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้ปรับแต่งสามารถเข้าไปปรับแต่งฟอนต์สีขนาดตัวอักษรได้นะคะ เราจะยกตัวอย่างการเซตค่าชนวิวนะคะ ให้เราติ๊กถูกตรงชนวิวนะคะ แล้วเลือกตรงนี้เป็นหมู่บ้าน แล้วตรงนี้เราสามารถปรับขนาดตัวอักษร ฟอนต์ แล้วก็สีได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเลือก อันนี้นะคะ การเลือกใช้ placement property ใน Label Manager นะคะ จะเป็นการ อันตัวแรกจะเป็นการวางป้ายอยู่รอบๆจุดนะคะลอง อันที่สองจะเป็นการวางป้ายไว้บนจุดนะคะ อันที่สามจะเป็นการวางป้ายในลักษณะที่สามารถกำหนดองศาการเอียงได้นะคะ ให้เรากำหนดองศาเอง สมมติเราแล้วเราก็ลอง apply ดูนะคะ มันก็จะเอียงตามองศาที่เรากำหนดค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นการวางป้ายในมุมที่แตกต่างกันออกไป โดยสามารถเลือกลักษณะการวางได้ โดยเข้าไปที่ Relation เพื่อเลือกลักษณะการวางของป้ายค่ะ ค่ะ ที่จบไปเมื่อกี้นะคะ คือการเซตค่าของข้อมูลจุดค่ะ ต่อไปเรามาเซตค่าของข้อมูลเส้นกันนะคะ คือชนทานค่ะ ให้คลิกที่ชนทานนะคะ แล้วเลือกตรงนี้ ให้เลือกตรงนี้เป็นทาน ID นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนฟอนต์ คลิก Apply ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเลือกใช้ Placement Property ใน Label Manager ของข้อมูลเส้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นการวางป้ายบนถนนนั้นๆค่ะ อันที่สอง เอ้ย อันแรกก่อนนะคะ อันที่สองจะเป็นการวางป้ายขนานไปกับเส้นถนนนะคะ โดยสามารถเลือกตำแหน่งได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวางป้ายโค้งไปตามรูปแบบของเส้น และสามารถเลือกตำแหน่งการวางได้เช่นกันค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นการวางป้ายในลักษณะตั้งฉากกับถนน และสามารถเลือกตำแหน่งการวางได้เช่นกันค่ะ ไปเป็นการเลือกใช้ Placement Property ใน Label Manager ของข้อมูล Polygon นะคะ ก็คือชนอำค่ะ ให้เราปิดชนทานไปก่อนนะ ให้เลือกตรงนี้เป็นชื่ออำเภอนะคะ ปรับตัวอักษรนะคะ ค่ะ แล้วก็เลือกตำแหน่งการวางนะคะ อันแรกเป็นการวางป้ายตรงกลางของข้อมูล Polygon ค่ะ อันที่สองนะคะ จะเป็นการวางป้ายตามรูปร่างของ Polygon ค่ะ อันต่อไปเป็นการวางป้ายตรงกลางของข้อมูลก่อน ถ้าวางไม่ได้ก็จะวางตามรูปร่างนะคะ นะคะ คลิกโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการตั้งค่า Label Quality Ranking นะคะ ให้กดที่เครื่องมือนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ก็ถ้าเราอยากให้อันไหนเห็นชัดนะคะ ความสำคัญก็เอาเลื่อนขึ้นไปไว้ข้างบนเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการให้ค่าน้ำหนักกับข้อมูลนะคะ คลิกที่ Label Weight Ranking ค่ะ เป็นกำหนดค่าน้ำหนักของข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเลือกแสดงชื่อพื้นที่ Label ค่ะ เราจะใช้เป็นข้อมูล Polygon นะคะ ให้ติ๊กชนทานกับชนวิวออกค่ะ แล้วเอา Label Feature ออกไปก่อนนะคะ ต่อไปไปที่เครื่องมือ Draw ให้เราเลือกตรงนี้เป็น Label นะคะ แบบแรกนะคะ คือเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้เลือกที่บริเวณไหน ชื่อ Label ก็จะปรากฏตรงนั้นเลยนะคะ ตรงส่วนอันที่สอง เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกที่พื้นที่ตรงไหนนะคะ ชื่อก็จะปรากฏตรงนั้นเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายคือเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ ตามใจแบบที่เราชอบเลยค่ะค่ะ